สวัสดีครับอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอปป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือประจำเดือนมกราคมนะครับผมในเดือนนี้มีตำแหน่งดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายนะครับส่งผลอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมมีเกณฑ์การงานดีนะครับการเงินดีมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับผมใครที่หวังในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับจะสมหวังตามที่คุณต้องการอย่างแน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมมีดวงได้รถบ้านที่ดินและมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับผมมีโอกาสเข้ามาในหลายๆด้าน ชาวราศีพฤษภอย่าปล่อยโอกาสทองในช่วงนี้ให้หลุดมือไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับเป็นรอบเดือนที่มีความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะครับการงานดีการเงินเด่นผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณดีนะครับราศีที่ต้องระวังครับได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎและราศีสิงห์นะครับผมการงานติดขัดมีปัญหาให้วุ่นวายใจนะครับผมในช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะครับระวังควบคุมค่าใช้จ่ายอย่าให้บานปลายครับเคล็ดลับการเสริมดวงประจำเดือนมกราคมนะครับอาจารย์แนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทานเป็นของใช้จำเป็นแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์แก่พระนะครับผมแล้วก็ส่งผลให้พวกคุณนะครับหมดเคราะห์นะครับมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินครับ